สวัสดีจ้า เหมียวเหมียวมาประจำการแล้วจ้า มาอยู่หน้าร้านกาแฟ ให้ป้าป๋าแล้วจ้า หลังจากอากาศหนาวหลายมื้อเหมียวเหมียวบ่ได้มาหน้าร้านเลยลมมันแฮงน้ำหนาวตูดเลยว้ายมื้อนี้มาแล้วจ้า มาพอว้าย มื้อนี้ขยันเวอร์ขยันเวอร์นางกวักมาแล้วจ้า โอ้ยอีหล่าขยันอยู่เด้ออากาศมันหนาวอีหล่าเลยบ่ค่อยได้ออกมาหน้าร้านมาเฝ้าร้านให้ป้าป๋ามื้อนี้ก็เลยมาเฝ้าร้านเลยหน้าก็จะบึ้งบึ้งบูดบูดๆเนี่ยแต่ก็เต็มใจมาเฝ้าอยู่เด้อจ้าพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยแนวไหนพุ่นนั่งหลับตาพริบๆโอ้ยเหมียวเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย พุ่นพุ่นโอ้ยคักขนาดคักขนาดโอนพุ่นโอ้ยตาหักอยู่ค่ะพี่น้อง นี่นี่เหมียวตาหักอยู่เด้พี่น้อง มาเด้อจ้า กาแฟฮ้อนก็มีจ้า แฟเย็นก็มี มีหลายเมนูอยู่จ้า กาแฟบ้านเฮาแซ่บอยู่เด้อจ้า แล้วแต่ผู้มักเพิ่นว่าโอ้ยแซ่บอยู่ลูกแซ่บอยู่แซ่บอยู่อย่าเว้าจังซั่นโอ้ยร้านเฮาแซ่บอยู่ พุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยคักขนาด โอ้ยโอ้ยงวกซ้ายงวกขวาอีหล่าแน่มึงหยังลูก แน่มึงหยังพูนน่ะ โอ้ย โอ้ยคักขนาดพี่น้องคัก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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ย โอ้ยพุ่นเบิ่งฟอร์มเพิ่นฟอร์มเพิ่นพี่น้องฟอร์มขนาดนี่นี่นี่ คักนู่นพุ่นงวกซ้ายงวกขวา นี่นี่นี่หัน <laughs> โอ้ยแนวใดเนาะนี่ พุ่นหน้าบึ้งคักโอ้ยเหมียวเอ้ย ยิ้มเนี่ยลูกยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ยหนึ่งสองสามยิ้มแชะนี่เอ้าบึ้งคือเก่าเฮ็ดหน้าคือถือบังคับมาแท้ลูกโอ้ย จังสิล่ะพี่น้อง โอ้ย เหมียวบ้านๆแมวบ้านๆแก๊งตัวตึงตัวนี้พี่น้อง เหมียวนางกวักประจำร้าน พุ่นพุ่นสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองแสบจอมป่วนเหมียวจอมซ่า Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้เหมียวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย